สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอนอยากจะมาแชร์ความหมายของคำว่าเสี่ยวซ่านคือเผอิญว่าเพื่อนแอนเนี่ยถามมานะคะว่าคำเนี้ยมันหมายความว่าอะไรคือเสี่ยวก็คือเล็กใช่ไหมคะซ่านก็คือสามเออะไรเล็กๆสามอันจริงๆแล้วนะคะคำนี้ในภาษาจีนเนี่ยเสี่ยวซ่านก็จะหมายความว่า mistress หรือว่าภรรยาน้อยหรือว่าผู้หญิงอีกคนนึงค่ะแต่ถ้าจะแปลอีกแบบนึงนะคะก็คืออยู่ชั้นประถมสามนั่นเองค่ะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นว่าถ้าแอนเนี่ยอยากจะพูดว่าคาดไม่ถึงเลยว่าพ่อของฉันเนี่ยจะมีภรรยาน้อยใช่ไหมคะแอนก็จะพูดว่า没想到爸爸有小三了没想到爸爸有小三了ก็จะหมายความว่าคาดไม่ถึงว่าคุณพ่อเนี่ยจะมีภรรยาน้อยนั่นเองค่ะและอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นว่าถ้าแอนเนี่ยอยากจะถามเพื่อนหรือว่าถามใครก็ตามนะคะว่าถ้าเกิดว่าสามีเนี่ยมีภรรยาน้อยเนี่ยจะทำยังไงใช่ไหมคะในภาษาจีนเนี่ยเราก็จะพูดว่า如果发现你的老公有小三应该怎么办呢如果发现你的老公有小三应该怎么办呢ก็จะแปลว่าถ้าเกิดว่าเจอว่าสามีเนี่ยมีภรรยาน้อยเนี่ยจะทำยังไงนั่นเองค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นว่าถ้าแอนเนี่ยอยากจะบ่นหรือว่าพูดกับเพื่อนว่าฉันเนี่ยค้นพบว่าเขามีภรรยาน้อยใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่แค่คนเดียวนะคะมีคนที่สองและคนที่สามเนี่ยในภาษาจีนเราก็อาจจะพูดว่า我发现他有小三才发现他还有小四小五ก็จะแปลว่าฉันเนี่ยได้ค้นพบว่าเขาเนี่ยมีภรรยาน้อยคนที่หนึ่งคนที่สองแล้วก็คนที่สามนั่นเองค่ะเสี่ยวซานเสี่ยวซื่อเสี่ยวอู่มันก็ฟังดีตลกดีนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตจริงก็ไม่มีใครอยากให้สามีไปมีภรรยาน้อยหรอกนะคะคำนี้นะคะเสี่ยวซานจะไม่ได้หมายความว่าภรรยาน้อยซึ่งเป็นผู้หญิงอย่างเดียวนะคะผู้ชายเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเสี่ยวซานได้เหมือนกันค่ะก็จะเป็นหนานเสี่ยวซานส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นห女เสี่ยวซานนั่นเองค่ะทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่าเสี่ยวซานหมายความว่ายังไงอย่าลืมนำไปใช้กันนะคะแต่หวังว่าเพื่อนๆคงไม่ใช้เนาะยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาจีนเนี่ยก็ถามเข้ามาได้นะคะสุดท้ายเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเสี่ยชื่อเจียนบาย